เรื่องกรณีวัดธรรมกายนะครับตอนนี้ก็ทำ อยู่ 2-3 อย่างด้วยกันอันแรกก็คือมาตรการทางด้านการปกครองของ รัฐก็คือเรื่องกฎหมายนะครับกระบวนการยุติธรรม ซึ่งอันนี้มันมีการกระทำความผิดนะอันนี้ก็เป็นมาตรการทางรัฐนะทางการปกครองอันที่สองคือมาตรการทางสงฆ์ การปฏิบัติตามพรบสงฆ์ของแล้วก็ที่เกี่ยวข้องก็คือสำนักพุทธกับเถรสมาคมนะก็ดำเนินการอยู่นะครับ คือถ้าประเด็นก็อย่าหลงประเด็นนะถ้ามันมีความผิดต่างๆ มันก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะเพราะนั้นก็เพียงแต่ว่ายอมรับกระบวนการยุติธรรมแล้วเข้ามาสู่การต่อสู้ในกระบวนการมันก็จบทุกอย่างนะความเดือดร้อนต่างๆก็จะลดลง นะที่หลายคนก็เป็นห่วงการใช้จ่ายงบประมาณก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่ขนาดนั้นแล้วถามว่า ในกรณีเคสเดียวกันเช่นคนยากจนนะ ที่ไปทำความผิดโดยที่อาจจะไม่รู้กฎหมายหรือยากจน นะเช่นกรณีที่ผ่านมามีตัดต้นไม้ต้นเดียวยังต้องติดคุกเลย แล้วคดีนี้มันยกเว้นได้ไงล่ะนะหลายคดีที่มันเกี่ยวข้องอยู่ก็แค่มาต่อสู้คดี นะของถ้าเป็นคนยากคนจนรัฐบาลก็มีกองทุนยุติธรรมไปช่วยแรงกันแก้ปัญหาในการต่อสู้คดีมันก็ต้องมาตรฐานเดียวกันนะ นั้นไม่ใช่ว่าจะละเว้นอะไรใครได้ ในส่วนของการวันนี้ก็ชี้แจงไปแล้วนะเรื่องสมณศักดิ์ดำเนินการไปแล้วนะต่อไปก็เป็นเรื่องของทางพระนะครับซึ่งสำนักพุทธก็ได้ทำเรื่องชี้แจงไปหารือไปยังเถรสมาคม นะก็เหมือนกับ ส่งเรื่องให้ศาลมีศาลพระนะในการพิจารณาว่าจะทำไงต่อไปซึ่งต้องใช้เวลา นะเพราะมีการอุทธรณ์การต่างๆนะคราวนี้ถ้าตัวไม่ออกมามันจะทำอะไรได้ ปัญหาอยู่ที่ตัวคนนั่นแหละ เรื่องมาตรา44ก็บอกไปแล้วนะมาตรา44ไม่ได้มีว่ามีต้องทำได้ไม่ได้คุณไปดูที่การใช้มาตรา44ใช้อะไรไปบ้าง ฮะคุณเข้าใจไม่ได้ไม่เข้าใจเหรอหรือพยายามไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจ นะมาตรา44ไม่มีประโยชน์มีแล้วก็ใช้ไม่ได้พอใช้ก็ใช้มากเกินไปเอ๊ะผมจะอยู่ตรงไหนอะ ก็ถ้ากฎหมายปกติมันใช้ไม่ได้ไม่มีคนเคารพนับถือมันก็ต้องไปแก้กฎใช้กฎหมายพิเศษ นะภาคใต้มีพรกฉุกเฉินอยู่แล้ว ใช้อยู่พรบมั่นคงก็ใช้อยู่มันจะใช้44ไปทำไมอีกล่ะข้างล่างอ่ะ นะแล้วมาตรา44เนี่ยมันจริงมันเบากว่ามันละเว้นมันยกเว้นตรงไหนก็ได้ นะมันจะให้เบาให้หนักก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่ามาตีกันยุ่งสิกฎหมายไม่เข้าใจกันเลยมันจะได้ไงล่ะ นะ จริงๆมันเบาลงกว่ามาตราพรบฉุกเฉินตั้งเยอะพรกฉุกเฉินน่ะ ไม่ใช่รัฐบาลไม่อยากค้นหรือดีไซน์เจ้าที่เขาต้องทำตามหน้าที่ของเขาแต่เขาทำไม่ได้เพราะอะไร มีการต่อต้านใช่ไหมมีคนจำนวนมากใช่ไหม แล้วใครต้องมารับผิดชอบกับผมบ้างล่ะมีไหม อย่าเอาแต่ใจตัวเอง นะถ้าใช้งานเจ้าที่ก็ต้องดูแลก็มีเบี้ยเลี้ยงให้เขาก็แค่นั้นแหละ ทำไมไม่ไปเล่นงานคนที่ทำให้เกิดปัญหาเล่า
คือขณะนี้เนี่ย ผมคิดว่าชัดมากว่า ธัมมชโยเนี่ยกำลังต้องคดีอาญานี่ไม่ต้องพูดถึงความเป็นพระ เป็นใครก็ตาม ละเมิดกฎหมายทางอาญาไม่ว่าจะรับของโจรร่วมกันฟอกเงินรับของโจรอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำไม่ได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพระหรือไม่เป็นพระอันนั้นชัดอันที่หนึ่ง
ครับ
แต่ฟังดูเนี่ยอาจารย์กับคุณวิทยเยนจะเชื่อไหมว่า ผมคิดว่าสัญลักษณ์ที่เราพูดกันลางบอกเหตุ กำลังจะต้องอธิกรณ์ และถ้าผมเรียกไม่ผิดจะนิคหกรรม หรือจะต้องถูกสอบทางพระธรรมวินัย ว่าได้กระทำผิด ในพระธรรมวินัยเนี่ยสองท่านนี้เห็นด้วยกับผมไหมว่าคงจะโดนเร็วๆนี้
เห็นด้วยครับผมก็เชื่อว่ากระบวนการเนี่ยมันจะเคลื่อนไปด้วยกันทั้งในทางโลกและทางธรรมในเรื่องพระธรรมวินัยก็น่าจะมีการสอบอธิกรณ์มีการ สอบมีการกรณีที่ทั้ง พระพุทธอิสระไปโจทย์ พระธัมมชโยหรือกรณีที่ทางสวไพบูลย์ใช่ไหมครับไปยื่นอธิกรณ์ให้มีการสอบนิคหกรรมทั้งสองส่วนนี้น่าจะเดินไปด้วยกัน
ครับ คือผมมองนะว่า เอาละทางโลกเนี่ยเขาปล่อยกันเต็ม steam และเดินหน้า 100% แต่อาจารย์ในขณะที่ทางสงฆ์เองเนี่ย มันแบบยึกยึกยักยักงึกงึกงักงักพูดได้ง่ายว่า ถ้าทางบ้านเมืองไม่ขยับแบบเต็มที่นะอาจารย์ ในอดีตเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะหนเจ้าคณะภาคแม้แต่มสอาจารย์ เงียบมาโดยตลอดนะ
อืม
แม้แต่การขับเคลื่อนของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยครั้งที่1ที่2ที่3ก็นิ่งมันเฉยหมด
อืม
ครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นนิมิตหมายบอกลางแล้วว่าเต็มที่ แบบที่อาจารย์ว่าผอ.สำนักพุทธ สนองงาน คอยสนองคอยรับอย่างเดียวอาจารย์ทั้งที่เป็นมือเป็นแขนเนี่ยของพระด้วยในขณะเดียวต้องเป็นมือเป็นแขนของอาณาจักรด้วย
อืม
นั่นแปลว่าคุณจะต้องมีอะไรนำเสนอบอกกล่าวแต่พระเถระแต่ในอดีตเนี่ยเกาะจีวรกันอย่างเดียวคราวนี้เขาจึงเปลี่ยน แปลว่า ต้องช่วยถวายพระด้วยบอกมสด้วยหลวงพ่อไอ้นี่เป็นอย่างนั้นไอ้นั่นเป็นอย่างนี้เพราะรอให้ท่านคิดเองอาจารย์ว่า ท่านอาจจะไม่ทำอะไรเป็นพระเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงมองว่าฝ่ายอาณาจักร
อืม
เขาตีกรอบกระชับพื้นที่หลวงพ่อจังหวัดจึงต้องออกมา
อืม
หลวงพ่อภาคยังไม่ค่อยขยับ ต่อไปหลวงพ่อหนสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ต้องออกและมสนั่นแปลว่าเขาเอาตัวผอ.สำนักพุทธกระชับติดพื้นที่บอกกล่าวถวายแล้ว นี่แหละท่านต้องออกโลงจนกระทั่งกฎนิคหกรรมเนี่ยอาจารย์ยังมีขั้นตอนการสืบสวนการสอบสวนนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะตะแปะไปหมดแล้วยังมีอุทธรณ์อะไรต่อมีอะไร
อืม
อาจารย์ว่ากันโดยกรอบเนี่ยเผลอๆ 2-3 ปี
โอ้ขั้นตอนของศาลสงฆ์เนี่ยนะอาจารย์
เผลอๆ 2-3 ปียังไม่ได้สึกกันเลยแต่
มีศาลสงฆ์แผนกคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไหมอาจารย์ เผื่อจะเร็วขึ้น
แต่อาจารย์ก็มีเยอะแยะไป ไม่ว่าจะเป็นกรณีสันติอโศกไม่ว่าจะเป็นกรณียันตะหรือพระองค์อื่นๆ ที่เป็นที่แน่นอนชัดเจนต้องคดีอุกชะกันและก็เป็นที่ปรากฏชัดอย่างนี้มส.ก็เคยมีคำสั่งคือพูดง่ายๆว่าไม่ยอมประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งของมหาเถรให้ทำอย่างนี้ให้มามอบตัวก็ถือว่าขัดคำสั่งอาจารย์สั่งให้สึกได้
แล้วอาจารย์บอกว่าถ้าสมมตินะครับเพราะเราบันทึกเทปวันพฤหัสสมมติวันเมื่อวานนี้เขามีการประชุมกันแล้วบอกว่าสั่งให้พระธัมมชโยมามอบตัว
มามอบตัว
แล้วไม่มามอบตัวอาทิตย์ถัดไปเขาบอกว่าให้โอกาสมามอบตัวไม่มอบตัวแล้วถือว่าไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง
ก็ถือว่าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเราก็มีสิทธิ์ในการที่จะบอกให้สึก คนที่เราเป็นผู้ปกครองขนาดเจ้าอาวาสให้พระประพฤติปฏิบัติและพระไม่ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งให้ไล่ออกจากวัดได้
เพราะ ขั้นตอนอธิกรณ์หรือขั้นตอนของศาลสงฆ์ที่ว่าจะอาจจะยาวเป็นปีก็อาจจะถูกกระชับให้รวดเร็วขึ้น
ก็มส.มีอำนาจสูงสุดในอำนาจทั้งบริหารตุลาการนิติบัญญัตินี่ก็สามารถที่จะจัดการได้แล้วก็เคยจัดการในคดีอื่นๆมาแล้วด้วย ที่เขาใช้พูดภาษาชาวบ้านเรียกว่าปลดกลางอากาศนั่นแหละ
ผมคิดว่า อาจจะใช้เวลาอย่างที่อาจารย์พูดแต่พอนึกถึงเวลาถ้ามันจะใช้เนิ่นนานเนี่ยผมก็เกรง ว่าอาณาจักรเองเนี่ยจะอ่อนแรงหรือเปล่า นี่พูดกันตรงๆขณะนี้เนี่ยเมื่อ ไหนๆก็ไหนๆที่อาณาจักรเนี่ยอยู่ในภาวะที่เรียกว่า
รวมศูนย์แม่ง
รวมศูนย์หรือเรียกว่ารัฐาธิปัตย์
ครับ
ผมคิดว่า ถ้าทำได้ต่อไปนี้เนี่ย จะไม่เสียชาติเกิดเลย ไม่เสียที่จะได้เป็นรัฐาธิปัตย์เลย ก็คือจะต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างกิจการ
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา ปรับเปลี่ยนที่เรียกว่าปฏิรูปคำว่าปฏิรูปมันไม่ใช่เป็นเรื่องแก้เล็กแก้น้อย แต่เป็นการปรับโครงสร้างปรับระบบในกิจการพระพุทธศาสนาต้องย้ำ ว่าไม่ใช่พระธรรมวินัย อันนั้นเนี่ยไม่ต้องสังคายนาแต่ต้องสังคายนากิจกรรมพระพุทธศาสนา ในหลักอย่างนี้เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยอย่างยิ่งอาจารย์มันถึงคราวแล้ว
ประเด็นที่หนึ่ง ทรัพย์สินของวัดทรัพย์สินของพระ ถ้าจะมีคณะกรรมการ ที่ประกอบไปด้วยพุทธบริษัทสี่ช่วยดูแลทรัพย์สิน แทนที่จะปล่อยไว้อยู่กับเจ้าอาวาสเท่านั้นนี่ผมพูดกรณีกว้างเลยไม่ใช่จะเฉพาะ
ธรรมกาย
ธรรมกาย อาจารย์ว่าดีไหมที่จะมีคนมาดูแลทรัพย์สินไม่ใช่ให้เจ้าอาวาสองค์เดียว
โอ้ ผมเห็นด้วยนะอาจารย์ไปไปมามาบางวัดมีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านที่อาจารย์ แล้วอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่กับเจ้าอาวาส แต่ท่านก็อาจจะโต้มีกรรมการวัด
แต่กรรมการมีเสียงอะไรไหมล่ะ
ไม่มีมันอยู่ที่เจ้าอาวาสองค์เดียวอ่ะ
ตามกฎหมายก็อยู่ที่องค์เดียวเหมือนกัน
แล้วอาจารย์เข้าไปดูวัดต่างๆที่มีคนเข้าเยอะเนี่ยวันมีรายได้เป็นแสนเป็นล้าน
ฉะเชิงเทรามีไหม
โอ้มีพิษณุโลกมีไหม
มี
<laughs>
ผมเห็นด้วยนะอาจารย์เพราะว่าพระจริงๆผมอาจจะไปไกลกว่านั้นอีกว่าพระเนี่ยไม่ควรจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองเลย เพราะว่าเรื่องเงินเงินทองทองมันก็เป็นสิ่งเร้าอย่างหนึ่งเราพระเนี่ยควรจะอยู่ห่างไกลจากสิ่งเร้าเนื่องจากท่านเนี่ยบวชเพื่อจะปฏิบัติธรรมเพื่อจะละลดเลิกกิเลสให้ได้ท่านก็ยังเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่หุ้มนุ่มห่มเหลืองเพราะฉะนั้นถ้าเอาดึงอะไรที่เป็นสิ่งเร้าสิ่งยั่วกิเลสออกไปจากท่านให้ได้มากที่สุดจะยิ่งดี
หมายความว่าเมื่อบวชแล้วรายได้ที่เกิดขึ้น ในขณะที่นุ่งเหลืองห่มเหลืองเมื่อบวชเนี่ยเป็นรายได้ของพระพุทธศาสนา
ท่านควรจะแตะต้องรายได้ให้น้อยที่สุดหรือพูดถึงแตะต้องเงินหรืออำนาจการสั่งจ่ายเนี่ยให้น้อยที่สุด
คืออย่างนี้อาจารย์วัดเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะเงินนะอาจารย์ มีที่ดินมีตึกแถวมีอาคารกันเยอะแยะอาจารย์ไปดูวัดต่างๆในเมืองเนี่ย กรุงเทพเนี่ยลองชี้ไปแต่ละวัดแต่ละวัดนี่ที่กลางเมืองนี่เงินทองขนาดไหน
ก็อาจารย์คิดดูสิวัดปากน้ำภาษีเจริญ มันมีที่ที่ทุกวันนี้กทมพยายามขอสร้างโรงพยาบาลอยู่ที่ดอนเมือง
เขายังไม่ให้
เขายังไม่ให้เพราะขอค่าเช่า400 ล้าน
แล้วมีไหมที่เขาเอาเงินวัดไปเล่นหุ้น
ก็นี่ไงทัตตะชีโวเนี่ยอาจารย์โดนแล้วเนี่ย
<laughs>
นำเงินของวัดธรรมกายไปเล่นหุ้น นี่ฮะ
ที่โดนปลด
ปลดเนี่ยแหละ
คือพระเนี่ยควรอย่างที่ผมเรียนนั่นไงแล้วควรจะห่างจากสิ่งเร้าพวกนี้พระไปยุ่งเรื่องเงินทองเขาจะขอที่มาสร้างโรงพยาบาลก็ไปเอาไปเรียกเงินเขาทำไม
ผมเห็นด้วยนะที่อาจารย์พูดมาว่าถ้ามีการบริหารเงินของวัด มีการบริหารทรัพย์สินที่ดินต่างๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสังหาอสังหาของวัดโดยเป็นระบบ
เป็นคณะกรรมการ
เป็นคณะกรรมการเป็นรูปแบบใดทั้งส่วนราชการทั้งส่วนภาคเอกชนทั้งภาครัฐให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้
และต้อง แจ้งบัญชีทรัพย์สินของวัด กับสำนักพุทธศาสนาเพื่อที่จะประกาศให้ศาสนิกชนได้รับทราบหมดเลยว่า ทำบัญชีมาตรฐานเลยว่า ในเดือนนี้ในปีนี้มีรายได้เท่านั้นเท่านี้ทรัพย์สินเท่านี้
วัดไหนรวยวัดไหนจน
หนี้สินเท่านี้อะไรก็ว่ากันไปเลยเอาให้ประกาศให้ทุกคนเห็นเปิดในเว็บไซต์เห็นหมด
มีกองมีหน่วยงานอะไรขึ้นมาดูแลกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยอาจารย์
แล้วก็ให้ประชาชนได้เห็นหมดลงในเว็บไซต์
ผม ว่าตรวจสอบได้เหมือนกับอาจารย์เป็นสสสวเป็นรัฐมนตรียังต้องยื่นบัญชีทรัพย์สิน
และนี่เป็นเงินบริจาคของประชาชนใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น กรณีพระที่บอกว่าทรัพย์สินที่มีคนมาถวายของพระที่บวชแล้วรายได้ตอนนั้นต้องเป็นของวัดเนี่ยก็ได้ประกาศด้วยว่ามีคนมาบริจาคให้
ครับ
กับพระ ชื่อ วิทเยน จะตั้งสมณศักดิ์ก็อย่าเพิ่งเลยนะ
แปลว่างบการบัญชีงบเงินงบทองอะไรต่างๆนี้ต้องมีระบบระเบียบกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นมาตรฐานเลย
เออ
วัดไหนมีอะไรยังไงจะได้รู้วัดไหนไม่มีคนบริจาคเลยวัดไหนไม่มีสตังค์เลยเขาจะได้รู้
ที่สำคัญเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องวัดผ่องถ่ายด้วยเพราะวัดหลายแห่งเนี่ยก็รู้อยู่ว่าพอมีทรัพย์สินปุ๊บโดยเฉพาะที่ดิน เพราะถ้าเป็นของวัดปุ๊บเนี่ยมันเป็นที่ตาย
อ่า
มันโอนขายจ่ายแจกจำนองจำนำไม่ได้เขาก็ไปเอาที่ไปเข้าเป็นที่ชื่อมูลนิธิชื่อนู้นชื่อนี้ ไอเนี่ยก็ต้องปฏิรูปด้วยว่าความเกี่ยวข้องระหว่างวัดกับมูลนิธิเนี่ยต้องเอาให้ชัดเจน
เอาถ้างั้นเห็นอย่างไร ถ้าจะให้มีสภาพุทธบริษัท คำว่าสภาก็แปลว่าเป็นที่รวบรวมจากคนหลากหลายผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงศีลทั้งหลายมาร่วมกันทั้งอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีร่วมกัน
ครับ
เป็นพุทธสภา เพื่อที่จะ ดูแลในเรื่องการตีความไม่อย่างนั้นก็จะมีคนนั้นตีความพุทธธรรมแบบนั้นคนนี้ตีความพุทธวินัยอย่างนั้นอย่างนี้ มันจะมั่วไปหมดเลย จะมีผู้ทรงคุณวุฒิ สำหรับตีความว่าคนไหนตีความผิดเพี้ยนไปหรือเปล่ามีเหตุมีผลอย่างไร เพราะฉะนั้นเวลาที่คนจะต้องอธิกรณ์ จะมีคณะวินัยธรที่พิจารณาก็จะต้องมาฟังว่าการตีความของวัดนั้นวัดนี้เนี่ยมันเข้าหลักเข้าเกณฑ์ตามพุทธวินัยหรือเปล่าอย่างนี้เนี่ยดีไหม
ดีเพราะว่าหัวใจหลักของพระพุทธศาสนาที่ทำอยู่ก็คือคำสอน และเผยแพร่คำสอน แล้วก็คนที่มาเคารพนับถือกันนั้นก็คือคำสอน แต่มีหลายคนที่เอาคำสอนนั้นมาบิดเบี้ยวทำมาหากินแล้วก็กล่าวหาว่าคนอื่นพูดไม่ถูกคนอื่นสอนผิดแต่ฉันเนี่ยเป็นเจ้าสำนักที่ถูก มันก็จะเกิดปัญหาแล้วก็จะบานปลายไปเรื่อย ที่เขาเรียกว่าในที่สุดถึงเวลาต้องสังคายนาแต่นี่เราจะมีองค์กรที่คอยตรวจสอบ การกระทำดังกล่าวเนี่ยถูกไม่ถูกเอามาวินิจฉัยจะมีมาตรการจัดการเป็นขั้นเป็นตอนผมว่าควรจะต้องทำทั้งวินัยธรและธรรมธรควรจะต้องมี
ผมเห็นด้วยนะอาจารย์ปอนจะได้มีคล้ายๆกับศาลรัฐธรรมนูญแต่นี่เป็นศาลพระไตรปิฎก
อืม
แต่ว่าข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ควรจะ คำว่าสภาเนี่ยผมยังติดอยู่เพราะว่าเราเคยเห็นทั้งสภาทาสสภาซื้อได้สภาผัวเมีย
อืม
มันก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าคนที่จะอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยมันไม่ควรจะมาใช้คำว่าสภาต้องเป็นผู้ทรงคุณวุฒิและรู้เรื่องพระไตรปิฎกจริงๆจังๆอย่าให้กลายเป็นสภาทาสไปซะ
อาจจะกลายเป็นอาจจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ไม่ชอบสภาเป็นองค์กรหรือจะเป็นสมัชชาของพุทธบริษัท
เป็นองค์กร ผมว่าโอเคนะอาจารย์
คล้ายๆราชบัณฑิตหรืออะไรสักอย่างขึ้นมา
ทำนองนั้น
คือการบริหารการจัดการเนี่ยให้มันดูหลากหลาย
อืม
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนไทยทั้งประเทศนะฮะมันน่าจะมีคนที่ช่วยกันดูไม่ใช่เฉพาะกลุ่ม เฉพาะส่วนคณะสงฆ์เพียงอย่างเดียว
ก็ต้องเป็นเรื่องที่ชัดแจ้งตามพระไตรปิฎกจริงๆไม่ใช่เรื่องของการตีความเพราะพระไตรปิฎกหลายส่วนเนี่ยคนมักว่ามันจะตีความอย่างนั้นอย่างนี้ก็ได้จริงๆแล้วมันไม่ใช่บัญญัติยังไงควรจะต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่ ตกลงก็เหมือนศาลรัฐธรรมนูญบวกกฤษฎีกา
ครับ
ทำนองนี้
บวกกฤษฎีกาบวกราชบัณฑิต
ถูกต้อง
บวกราชบัณฑิตด้วยบวกศาลรัฐธรรมนูญด้วย
แล้วพระวินัยธรที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยมันน่าจะมีคือผมอยากให้ปลุกลุกขึ้นมาคือพระวินยาธิการที่เขาพูดถึงตำรวจพระ มันน่าจะมีมาตรการจริงจังสนับสนุนให้เป็นเรื่องเป็นราวสามารถจัดการพระจัดการพระ
เห็นด้วยครับแต่เรียกตามภาษาบาลีดีแล้วเรียกตำรวจพระเดี๋ยวก็จะมีพลตำรวจตรีสงฆ์ชื่ออะไรขึ้นมาอีก
คือ
เอาโดยสรุป เราฝันไปป่ะ
ผมว่าไม่
เนี่ย เราฝันไปเลยว่าแหมมันมีลางบอกเหตุอีกาบอกเหตุมีเหตุเพศภัยมีเหตุที่จะเดินต่อไปเราก็ฝันต่อไปเลยว่าจะได้มีการปฏิรูปมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างปรับเปลี่ยนระบบฝันไปหรือเปล่า
ผมว่าสัญญาณแทบจะชัดเจนไม่ว่าจะฝ่ายรัฐมนตรียุติธรรม รวมทั้งหลายๆคนที่ออกมา ทั้ง สภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยเป็นทั้งกระแสและเป็นเรื่องที่บอกว่า ถึงคราวแล้วจะต้องปฏิรูปพระสงฆ์องค์เจ้าเองที่เคยอยู่กันแบบสุขสบายแล้วก็ไม่เคยเห็นมีการถอดยศปลดตำแหน่ง วันนี้มีการถอดยศปลดตำแหน่งของพระที่ไม่ประพฤติดีไม่ปฏิบัติชอบรวมทั้งทัตตชีโวเนี่ยก็ละเว้นต่อการปฏิบัติหน้าที่
โอ้ผมคิดเลยว่าถ้าได้รัฐาธิปัตย์ทั้งทีใครก็ตามที่มีรัฐาธิปัตย์ ถ้าทำเรื่องนี้ได้ ไม่เสียชาติเกิด
และเขาจะไปสู่สวรรค์นะอาจารย์
ผมก็ว่าอย่างนั้น
<laughs>
อ้าวเมื่อเราพูดถึงผู้ ที่ชอบใหญ่ชอบโตคนหนึ่งคือธัมมชโย เดี๋ยวพูดอีกคนหนึ่งได้ไหม
ทำไมอ่ะ
อ้าวชอบใหญ่ชอบโตเหมือนกันเราพักสักครู่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูที่ว่าคนคนนี้จะต้องเสียภาษีให้กับรัฐหรือเปล่า
โอ้นี่เป็นฆราวาสนี่
ทำไมเป็นชอบใหญ่ชอบโตอีกคนหนึ่ง <laughs> เอาพักสักครู่ครับ